ทุกคนคะเวลาที่เรามีประจำเดือนมาเนี่ยที่กังวลที่สุดก็คือตอนนอนใช่ไหมคะที่ว่าประจำเดือนมันจะเลอะออกมาแล้วก็ไปเลอะที่นอนนะคะ ทุกคนไม่ต้องกังวลแล้วนะคะ มาใช้ตัวนี้เลยค่ะ เป็นผ้าอนามัยแบบกางเกงในนะคะ ตัวนี้นะจะเป็นของไลแลกนะคะทุกคนหนึ่งห่อแบบนี้มีสิบซองนะคะ ของไลแลกเขาเนี่ยเป็นสินค้านำเข้าจากเกาหลีเลยค่ะ ทุกคนตัวนี้นะคะเป็นผ้าไหมนะคะ ยืดหยุ่นได้ดีแล้วก็ผ้านุ่มนะคะ ใส่สบายมากๆเลยค่ะ แม้ว่าจะพลิกตัวในตอนกลางคืนนะคะพลิกไปพลิกมานะคะ ทุกคนตัวนี้นะซึมซับได้ดีมากป้องกันการเอ่ออะไรนะรั่วซึมได้ถึง สามร้อยหกสิบ องศาเลยค่ะ แล้วก็เวลาใส่นะคะ ก็ใส่สบายระบายอากาศได้ดีไม่ร้อนเลยค่ะ เหมาะกับบ้านเรามากๆเลยนะคะ ทุกคน แล้วก็ข้างในของเขาตรงนี้นะคะ ทุกคน ตัวที่ซึมซับน้ำตรงนี้นะคะ ก็สามารถซับน้ำได้ถึง สิบสอง ชั่วโมงเลยนะคะ เนี่ยของเขาดีแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็มีขอบตรงนี้นะคะ เป็นตัวช่วยป้องกันไม่ให้ประจำเดือนไหลหลุดออกมาด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะเขามีให้เลือกสองไซส์นะคะ ทุกคนเดี๋ยวก็จะลองใส่ให้ดูนะคะ ว่าเป็นยังไงเนาะอันนี้เป็นไซส์ เอ็ม แอล นะคะ ตัวนี้เป็นไซส์ เอ็ม แอล เนาะคนที่ไม่เกินน้ำหนักไม่เกินหกสิบห้ากิโลค่ะ แล้วก็มีไซส์ เอ็กซ์ แอล เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล นะคะ ไม่เกิน เก้าสิบโลเลยค่ะ เดี๋ยวลองใส่ให้ดูนะคะ ว่าจะเป็นประมาณนี้เลยค่ะ ทุกคนเวลาใส่แล้วก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เอาคำตรงคำว่าฟอนต์นี่อยู่ข้างหน้านะคะ ทุกคนนี่ตรงเป้ามันนะคะ แล้วก็ด้านหลังนะคะ ข้างหลังตรงนี้นะคะ จะครอบคลุมทั้งหมดเลยนะคะกันเวลาที่เราหลับนะคะ มันจะได้ไม่เลอะออกมานะคะเนี่ยตรงเป้าเขานะคะเลยนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ ทุกคนตัวนี้นะ เป็นผ้าอนามัยของไลแลกนะคะหนึ่งหนึ่งห่อแบบนี้มี สิบ ชิ้นนะคะ ตอนนี้เขาจัดโปรลดราคาอยู่นะ ถ้าห่อเดียวก็คือ หนึ่งร้อยสี่สิบหก บาทนะคะ ลดเหลือประมาณ เจ็ดสิบเก้า บาท แล้วก็ถ้าสั่งโปรหนึ่งแถมหนึ่งได้ไปเลย ยี่สิบ ห่อนะคะ ทุกคนเอ่อเหลือ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า บาท แล้วจะส่งฟรีด้วยนะคะ ใครสนใจอยากได้ผ้าอนามัยของไลแลกนะ ไว้ไปใส่นะคะ ทุกคน กดดูที่ตะกร้าด้านซ้ายมือตอนนี้ได้เลยนะคะ รีบกดก่อนราคาปรับขึ้นจ้ะ